สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NATCHA ING นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องกากกาก กากในที่นี้หมายถึงว่ากากน้ำนม มีใครเคยเป็นกากน้ำนมกันบ้างหรือเปล่า อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจากตัวเองนะ ก็คือเกิดขึ้นช่วงประมาณม.ต้น ช่วงนั้น อืม คือด้วยตั้งแต่เด็กเราเรียนโรงเรียนใช่ไหม ก็จะมีการเคารพธงชาติหน้าเสาธง ทีนี้มันก็จะทำให้เราต้องตากแดด เพราะว่าตรงที่เราเคารพธงชาติอ่ะ มันไม่ได้มีตัวโดมหรือว่าตัวอะไรมากั้นแดดไว้ใช่ไหม เราก็เลยต้องตากแดดอย่างนั้น โดยที่พอเราตากแดดไปเรื่อยๆอ่ะ คือแดดอ่ะมันจะต้องชอบมากระทบหน้าฝั่งทางฝั่งขวาตลอดเลย มันเลยทำให้เราอ่ะกลายเป็นกากน้ำนมขึ้นมา สาเหตุของการเกิดกากน้ำนมของเราอ่ะก็คือการแพ้แสงแดด มันจะมีลักษณะของกากน้ำนมก็คือเป็นดวงดวงสีขาวๆเกิดบริเวณตรงแก้มตรงนี้ ขนาดน่าจะประมาณเหรียญบาทนะทุกคน แล้วก็มีจะมีจุดเล็กๆตรงนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงตอนเด็กๆนะ ทีนี้พอเกิดขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดมาจากอะไร ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็น มันต้องรักษายังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทีนี้มีเพื่อนคนนึงอ่ะ คือเขาเป็น เราก็เลยเดินมาบอกว่า เอ้ย อันเนี้ยเป็นกากน้ำนมนะ เนี่ยให้ไปหาหมอตรงนี้ตรงนี้สิ แล้วทีนี้อ่ะเราก็ไปบอกแม่ว่า แม่พาไปหาหมอหน่อยอะไรอย่างนี้ แม่เราก็พาไป พาไปเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ยาทามา ไม่แน่ใจว่าได้ยากินมาด้วยหรือเปล่า เราก็เอามาทาบริเวณที่เป็นกากน้ำนมนะ ทาลงไปเสร็จปุ๊บอะ พอยาหมดก็ยังไม่หาย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดี เราก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตขึ้นมา ไป search อินเทอร์เน็ตค้นหาว่า เออ ถ้าเป็นกากน้ำนมอย่างเงี้ย เราควรจะรักษายังไง ทีนี้ก็เลยไปเจอมาว่ามันจะมีตัวกระเทียม ก็คือเป็นผักใช่ไหม ถ้าสามารถเอามาใช้ทาตรงบริเวณที่เป็นกากน้ำนมได้ แล้วมันก็จะทำให้หาย วิธีการใช้ของเรานะ ตอนนั้นนะ เราก็คือเอากระเทียมมา ก็คือเป็นกระเทียมไทยปกติเนี่ยแหละ แล้วก็มาฝานให้เป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เอามาทาบริเวณที่เป็นกากน้ำนมอะ ประมาณทาลงไปอะ สักหนึ่งถึงสองนาทีทิ้งไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหม มันความรู้สึกตอนนั้นก็คือรู้สึกว่ามันแสบๆ แสบนิดนึงยุบยิบยุบยิบบนตรงบริเวณผิว เพราะว่ามันน่าจะกัดตัวที่เป็นผิวหนังอะ มันเลยน่าจะช่วยรักษา ทีนี้พอทาไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ให้เราล้างออกห้ามทาทิ้งไว้นะทุกคน ไม่นั้นน่ะเดี๋ยวมันจะทำให้ผิวบริเวณตรงนั้นน่ะไหม้ได้ เพราะว่าในตัวของกระเทียมมันมีกัดรุนแรงอะ ก็คือให้แค่ทาลงไปแล้วก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ล้างออก อันนั้นน่าจะทำอยู่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะทุกคน มันก็หาย หายเสร็จปุ๊บ จำไม่ได้ว่ากลับมาเป็นอีกหรือเปล่า น่าจะกลับมาเป็นอีก ครั้งหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ทำเหมือนเดิม ไปเอาตัวกระเทียมมาฝานแล้วก็ทาเหมือนเดิม ทาจนกว่าจะหาย ทาวันเว้นวันก็ได้นะ แต่ว่าอย่าทิ้งไว้นานทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวผิวมันจะไหม้ โอเค แล้วก็ตอนนั้นพอทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็หายไปเลยจนปัจจุบันก็ไม่เป็นแล้ว ก็คือในอันนี้ที่ไปหาในอินเทอร์เน็ตมานะ ในตัวของกากน้ำนมเนี่ย มักจะพบในวัยเด็กอะ เด็กอายุประมาณ สามถึงสิบหก มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็คือมันเกิดจากการแพ้แสงแดดเนี่ยแหละ แล้วก็ทำให้ตัวของผิวหนัง ผิวหนังชั้นกำพร้า มันเกิดการเปลี่ยนเม็ดสี เป็นเม็ดสีขาวอะ คือมันไม่สามารถปรับเม็ดสีให้กลายมาเป็นสีเราเหมือนปกติอย่างเงี้ยได้ ใช่ เราก็เลยเป็นกากน้ำนมขึ้นมา แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอามาใส่ไว้ตรงข้างล่างข้อความให้มันวิ่งแล้วกันเนาะ ให้มันเด้งข้อความขึ้นมา ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เฮ้ย จริงๆมีแมวอยู่แถวนี้มาฟังเราคุยอยู่ ไม่แน่ใจว่าแอบหลับอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูดีกว่า เดี๋ยวเรากลับกล้องมาให้ดูนะทุกคน
หายนี้ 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 เกิดเกิด หนีมานอนตรงนี้เหรอลูกหืม อากาศมันเย็นใช่ไหมวันนี้ เกิดเกิดเลยหนีมานอนตรงนี้เลยเนาะ คนสวย โอ๊ยโอ๊ยง่วงง่วง คนสวยหาตั้งนานนะ หลับแล้วโอเคไม่กวนละเกิดเกิด นอนไปนอนไปชมวิว